มาครับ ผมพามาดูสนามบินจริงกัน หลายคนที่เคยถามผมมาว่าเวลามีหลายๆรันเวย์นักบินรู้ได้ยังไงว่าต้องลงรันเวย์ไหน เขารู้เพราะไอ้ตัวเลขสองตัวนี้แหละ มันคือตัวเลขบอกชื่อของรันเวย์และมันบอกทิศทางของรันเวย์ด้วย ศูนย์เก้า แปลว่าทิศทางนี้ครับ คือทิศ ศูนย์เก้าศูนย์ หรือทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นทิศตรงข้ามมันจะมีเลขเท่าไหร่ครับ สองเจ็ด เพราะมันคือทิศตะวันตกย้อนกลับมา เวลาเขาเขียนเลขอะครับเขาจะเขียนแค่สองตัวหน้าแค่นั้นเนาะ เช่น อันเนี้ยมันคือทิศ ศูนย์เก้าศูนย์ มันคือ เก้าสิบ องศาของทิศ มันก็คือทิศตะวันออกอะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนแค่เลข ศูนย์เก้า ไอ้ศูนย์ตัวหลังไม่เขียน ถ้าเป็นทิศเหนือเขาก็จะเขียนเป็นเลข สามหก เลขศูนย์ตัวหลังก็ไม่เขียน เพราะฉะนั้นเราคิดครับ ถ้าเป็นทิศใต้เขาจะเขียนเลขเท่าไหร่ ทิศใต้คือเลข หนึ่งแปด ถูกไหมมันคือองศาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเองครับ เวลาเครื่องบินลงสนามอะครับ เขาต้องลงทวนลมเท่านั้น จากตอนเนี้ยลมมันพัดมาทางนี้ แปลว่าเวลาเครื่องบินจะลงสนาม เขาต้องลงมาจากทางนู้น แล้วก็วิ่งมาทางนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักบินถึงรู้ว่ารันเวย์ไหนที่จะใช้ลงใช้ขึ้น
Turnjetrider, all about aviation.